ให้ สามสเต็ปง่ายๆในการทำให้ชีวิตที่แย่กลายเป็นชีวิตที่ยอดเยี่ยม หลายๆคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับชีวิต ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการเงิน ปัญหาด้านความสัมพันธ์ ปัญหาเกี่ยวกับการทำงาน ซึ่ง ทำให้คุณนั้นขาดสมาธิในการทำงาน เป้าหมายก็ไม่ชัดเจน รู้สึกกังวลใจ หงุดหงิด ทำให้งานนั้นไม่สำเร็จ แล้ววิธีการที่จะทำงานให้สำเร็จ และทำให้ชีวิตที่แย่กลายเป็นชีวิตที่ยอดเยี่ยม มีอยู่สามอย่างก็คือ ข้อที่หนึ่ง คุณจะต้องเป็นคนที่วางแผนในการจัดการเวลาให้ชัดเจนค่ะ ถ้าคุณบริหารเวลาให้ชัดเจน คุณก็จะสามารถทำงาน ยากทำงานง่ายได้สำเร็จ ไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหน ถ้าคุณแบ่งเวลาได้ถูก คุณก็จะทำมันได้สำเร็จและยอดเยี่ยม ถ้าคุณไม่จัดเวลา คุณก็จะกลายเป็นคนที่ทำให้เวลานั้นจัดการกับคุณ เพราะเวลามันก็จะผ่านไป แล้วคุณก็ยังไม่ได้ทำอะไรได้สำเร็จสักที จริงไหมคะ นั่นแหละค่ะ ข้อที่สอง คุณจะต้องตัดสินใจ กับเป้าหมาย คุณจะต้องกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ ถ้าคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิตแล้ว คุณสามารถที่จะทำกิจกรรมหรือว่าทำงานจากเป้าหมายของคุณ คุณอาจจะตั้งไว้เป็นเป้าหมายที่ใหญ่ๆ แล้วคุณซอยเป็นเป้าหมายเล็กๆ ซอยเล็กๆ เพื่อเราเหมือนกับเรากินเค้กนะคะ อ่า เรากินเค้ก เรากินทีละชิ้น ชิ้นเล็กๆ ทีละชิ้น ทีละชิ้น ในที่สุดมันก็หมดใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ก็คือเราทำเป้าหมายเล็กๆ ให้สำเร็จทุกอย่างทุกอย่างไปเรื่อยๆ แล้วคุณก็จะบรรลุถึงเป้าหมายใหญ่ๆได้ค่ะ ชีวิตจากที่แย่ก็จะเป็นชีวิตที่ยอดเยี่ยม ข้อที่สาม คุณจะต้องเป็นคนใจฟูค่ะ ต้องรู้สึกเบิกบาน รู้สึกดีมีความสุขตลอด ไม่ว่า มีสิ่งร้ายๆเข้ามาในชีวิต หรือสิ่งดีเข้ามาในชีวิต ถ้าสิ่งดีเข้ามาในชีวิต คุณจะต้องเป็นคนรู้ รู้สึกว่ามันดีขอบคุณสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณ รู้สึกใจฟู รู้สึกยินดี มีความสุข แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องร้ายๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณล่ะ คุณจะต้องยอมรับมันให้ได้ และขอบคุณมันค่ะ ขอบคุณที่มันมาเป็นบทเรียน ขอบคุณที่ทำให้คุณได้เรียนรู้มากขึ้น สิ่งนี้แหละค่ะ ชีวิตคุณจะเป็นชีวิตที่ยอดเยี่ยม ใครคิดว่าทำสามข้อนี้ได้ พิมพ์มาค่ะ ทำได้